7 ปัญหาคลาสสิกของการซื้อหุ้นปันผลครับ ข้อแรกขาดความรู้ ไม่มีพื้นฐานในการเลือกหุ้นปันผลที่ดีครับ ข้อ 2 ใช้เวลาศึกษานานมากในการหาวิธีการและข้อมูลที่ถูกต้อง ข้อมูลที่ได้มาก็กระจัดกระจายครับ ข้อ 3 ครับ เลือกหุ้นผิดพลาด เลือกหุ้นที่ไม่เหมาะจะถือเพื่อกินเงินปันผลครับทำให้เราขาดทุนในราคาหุ้นหนักครับ ข้อ 4 ไม่เข้าใจงบการเงินทำให้เราวิเคราะห์ผิดพลาด ข้อ 5 ครับ ลงทุนตามคนอื่น ไม่มีความรู้เป็นของตัวเอง จึงขาดความมั่นใจในการลงทุนครับ ข้อ 6 ครับ มักซื้อหุ้นแพงและขายตอนถูกครับ เพราะประเมินมูลค่าหุ้นไม่เป็น ข้อ 7 ครับ ไม่มีกลยุทธ์ในการจัดพอร์ตบริหารความเสี่ยงให้เหมาะสมครับ ผมตั้งใจนะครับที่จะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่นักลงทุนมือใหม่เนี่ยส่วนใหญ่พบเจอกันครับ ในคอร์สสด 2 วันเต็มนี้นะครับ ผมได้รวบรวมทุกสิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นปันผล ตั้งแต่การศึกษาพื้นฐานกิจการ ไปจนถึงการประเมินมูลค่าหุ้นเพื่อเลือกหุ้นที่มั่นคงครับ และเมื่อเรียนจบนะครับ คุณจะได้รายชื่อหุ้นปันผลที่พื้นฐานดี มีความยั่งยืน ซึ่งคุณจะได้ศึกษาและคัดกรองกันในคลาสเพื่อความมั่นใจในการสร้างพอร์ตของคุณเองครับ สนใจดูรายละเอียดและรับส่วนลดมากกว่า 50% ตอนนี้ได้เลยทันทีนะครับ แล้วพบกันในคลาสครับ